สวัสดีค่ะทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะ ก็มาอยู่กับคลิปฉลองครบ ห้าสิบ ซับนะคะ แล้วก็ร้อยซับไปด้วยเลย คือช่องบุญนะคะจะมีการ เอ่อ ฉลองทุกๆ ห้าสิบ ซับนะคะ แล้ว ห้าสิบ ซับที่ผ่านมายังไม่ฉลองนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะผมมียอด subscribe เนี่ย หนึ่งร้อยสอง subscribe แล้วนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ที่จะมาบอกนั่นก็คือ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันกด subscribe ช่องบุญนะคะ โอเค ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ อ้อ แล้วก็ วันนี้ค่ะก็จะมาตอบคำถามกันเลยนะคะ มีเข้ามาอยู่คำถามหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอบให้เลย มาจากคลิปตอบคำมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะคะ นี่ คลิปนี้เลยค่ะ จากช่องชมพู่ Channel นะคะ ถามว่ามีแฟนยังคะ ก็ยังไม่มีนะ <laughs> โอเคค่ะ โอเค แล้ววันนี้นะคะก็จะมาแนะนำตัวด้วยนะคะ ทำคลิปมาหลายเดือนแล้วนะคะ ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ก็สวัสดีนะบุญ คือชื่อบุญนะคะ ชื่อจริงเด็กหญิงธีรการอนุสิรินะคะ สำหรับใครที่อยากจะส่งของมานะ ก็ที่อยู่นั่นก็คือ บ้านเลขที่ แปดสิบสามทับแปดสิบหก นะคะ ที่หมู่บ้านพนมแลนด์แอนด์เฮาส์นะคะ จัง จังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละนะ อำเภอพนมนะคะ อำเภอพนมถูกแล้วค่ะ ซอย ยี่สิบสอง นะคะ สำหรับใครที่อยากส่งของมาหรือว่ามาบ้านบุญนะคะ แล้วก็ช่องเราเนี่ยทำคลิป อ้าว เออนะ ช่องเราเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า การแคสเกม รีวิว แล้วก็เล่นอะไรสนุกๆนะ พาเที่ยวตามติดชีวิตห่านนะคะ โอเค วัน แล้วก็มีอีกมากมายเลยนะคะ พวกเกม Minecraft เกมทำอาหาร อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้นะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ ที่ช่วยกันกด subscribe นะคะ ก็แนะนำตัวแล้วเนาะ โอเค อยากมีคำถามอะไรถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ อ่า ไม่ต้อง hashtag art บุญนี่ คิว เอ นะคะ อันนี้คือถามมาได้เลยเนาะ โอเค แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วก็เบอร์ก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ โอเค ก็เบอร์กับ ไอ ดี อันเดียวกันเนาะ โอเค สามารถไป ได้อ่า ดูเล่นเลยเนาะ อ่า โอเคโอเคค่ะสำหรับ สำหรับวันนี้เนี่ย บุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะแล้วก็ช่องที่เกี่ยวข้องเนี่ย ยังมีอีกเนาะยังมีช่อง ณดาจ้าจ๋านะคะเป็นช่องของโบนะคะโบนี่มีหลายช่องมากแล้วก็ช่อง Genius Channel นะคะช่องของเพื่อนเราเอง สองช่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับช่องเรานะคะเป็นแขกรับเชิญ คอยมาร่วมเล่นกับเรานะ โอเคบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้บุญด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่างๆนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะจะให้ดูคลิปล่าสุด นี่คลิปนี้นะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะนี่ แล้วก็ดูคลิปได้อีกมากมายเลยเนาะบ๊ายบาย